สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดูวันนี้ที่ยังเหลือของหนัง สามสิบห้า มอมอ พากย์เสียงในฟิล์มเรื่อง นักเลงพลาญชัย ซึ่งต้นเรื่องของหนังก็เกิดที่พลาญชัยหรือบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หนังเข้าฉายครั้งแรกวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่โรงหนังคาเท่ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านไป สี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ หนังเรื่องนักเลงพลาญชัย ที่สรพงศ์ชาตรีแสดงไว้กับคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยานั้นก็หายเงียบไปเลยนะครับ นี่ถ้าเราไม่มีการค้นพบใบปิดหนังหรือว่าค้นพบเรื่องย่อหนังอย่างที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นะครับ หลายคนก็อาจจะลืมหนังเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ทั้งๆที่ชื่อหนังนั้นก็น่าสนใจนะครับ และถ้า ท่านที่เคยมีโอกาสได้ดูนะครับ ก็อาจจะเล่าความประทับใจได้นะครับ เพราะว่าผมลองอ่านเรื่องย่อนะครับ ที่เขาย่อไว้ แบบนี้แหละครับ อ่านไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเป็นหนังที่น่าติดตามนะครับ เพียงแต่ว่า เข้าใจว่าผู้สร้างน่าจะเป็นผู้สร้างรายเล็กนะครับ ซึ่งอาจจะไม่มีการนำไปทำเป็น เทปวิดีโอเก็บไว้นะครับ เพราะว่าในยุคปี สองพันยี่สิบ นั้นเทปวิดีโอยังไม่บูมนะครับ จะมาบูมประมาณปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เลยอาจจะไม่มีการนำฟิล์มกลับมาฉายทำเป็นเทปวิดีโอไว้นะครับ ปัจจุบันก็เลยไม่มีเทปวิดีโอนะครับ แล้วก็ไม่มีแผ่น วี ซี ดี ไม่มีแผ่น ดี วี ดี อะไรของเรื่อง นักเลงพลาญชัยเลยนะครับ พูดไปแล้วก็น่าเสียดายนะครับสำหรับหนังไทยเก่าๆนะครับ ซึ่ง ตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับนักเลงพลาญชัยอีกหลายร้อยเรื่องนะครับ นี่ยังโชคดีนะครับที่มีใบปิดแล้วก็มีเรื่องย่ออยู่ สองสามหน้านะครับ บางเรื่องนั้น ใบปิดก็ไม่เหลือนะครับ บางเรื่องเหลือแค่ใบปิดเพียงใบเดียวนะครับ ซึ่ง บางท่านขอมาตอนนี้นะครับว่าอยากจะให้พูดถึงหนังเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับ เพียงแต่ว่าผมยังลงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีใบปิดเพียงแค่ใบเดียวนะครับ ยังตามหาเรื่องย่อไม่ได้นะครับ ก็ พยายามจะตามหาจากเพื่อนๆนะครับ ที่ซื้อหนังสือดาราเก่าๆเก็บไว้นะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนนู้นนะครับ หนังสือดารา มักจะเป็นที่ลงของเรื่องหนังไทยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องย่อมีภาพนิ่งต่างๆนะครับ ผมก็จะพยายามรวบรวมนำมาเสนอนะครับ ถ้าหาเจอนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ทุกวันนี้ในช่อง YouTube ชุมทางหนังไทยนะครับ ก็จะมีคลิปอยู่ สอง ลักษณะนะครับ ก็คือคลิปที่ตั้งชื่อว่า วันนี้ที่ยังเหลือของหนังที่ ไม่มีฟิล์มนะครับ แล้วก็หนังที่มีฟิล์มนะครับ จะแยกกันอยู่แค่ สอง อย่างนี้แหละครับ ถ้ามีฟิล์มเราก็จะฉายเป็นภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีฟิล์มก็จะเป็นภาพนิ่งอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับ ส่วนหนังที่ออกเป็น วี ซี ดี หรือเป็นวิดีโอแล้วตามท้องตลาดทั่วไปนั้นเราจะไม่ค่อยนำเสนอนะครับ เนื่องจากว่าท่านอาจจะมีช่องทางดูของท่านได้อยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เรานำเสนอในตอนนี้ก็คือ หนังที่พวกเราพากย์เสียงกันเองนะครับ เป็นหนัง สิบหก มม นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ